ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสปอร์ตสกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ XMAX Connected ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในงานครั้งนี้ Yamaha ประกาศลุยเต็ม max ส่งท้ายปี พร้อมจัดโปรโมชั่นสุด max จำนวน สิบห้า รุ่น พิธีการเปิดบูธเริ่มขึ้นด้วยการเชิญ คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหารของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ ได้ออกมากล่าวถึงงานครั้งนี้ว่า เป็นโอกาสที่ดีที่ยามาฮ่าได้ทำการเปิดตัว XMAX Connected จากตระกูล Max Series ที่ครองใจคนไทยมายาวนานกว่า ห้า ปี สร้างยอดขายถล่มทลายอันดับหนึ่งของโลกด้วยตัวเลขกว่า หนึ่งแสน คัน ถัดมาก็คือคุณพานุพลกิติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการขายและการตลาด ได้ออกมากล่าวแนะนำตัวรถ XMAX Connected พร้อมทั้งเปิดราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และเปิดให้จับจองกันในงานครั้งนี้ สำหรับผู้ที่จับจองแล้วยังมีสิทธิ์ในการซื้อชุดแต่ง XMAX Sport High Tech Set ในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท พร้อมจัดไฟแนนซ์รวมไปกับราคาของรถ XMAX Connected จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคม ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ โดยทาง Yamaha จะเป็นการเปิดจองออนไลน์ผ่าน Facebook Yamaha Society Thailand จำกัดวันละ สิบ ชุดเท่านั้น การเปิดตัว XMAX Connected ในคราวนี้เป็นการตอกย้ำความนิยมเจ้าตลาดพรีเมียมสปอร์ตออโตเมติก คลาส สามร้อย ซีซี ที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลก และในช่วงนี้มาฟังกันสัมภาษณ์คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหารของ Yamaha กล่าวไว้อย่างไรลองฟังกันดูครับ
สำหรับในบูธ Yamaha ปีนี้นะครับในงาน Motor Expo นะครับเราให้ชื่อว่า Express the Unlimited Ride นะครับก็คือการนำเสนอรถที่เพิ่งเปิดตัวไปในระยะหลังนะให้ผู้ชมได้ชมกันจุใจทุกรุ่นทุกสีเลยนะครับ ส่วนไฮไลท์ในวันนี้คือข่าวดีมากๆเลย คือเราได้นำเสนอรถที่เป็นชื่นชอบระดับโลกนะครับ ก็คือว่ารถ XMAX Connected นะครับซึ่งเป็นรถยอดนิยม แล้วก็เรามีความภาคภูมิใจมากว่าในช่วง ห้า ปีที่เปิดตัวสินค้ามานี้เนี่ยยอดขายไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ XMAX ของเราเนี่ยมียอดขายสูงสุดในโลกแล้วแซงหน้าประเทศอื่นทั่วโลกเลยนะครับ ในปัจจุบันมีผู้ใช้ XMAX อยู่แล้วในประเทศไทยกว่าแสนคันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความเป็นผู้นำสูงสุดในรถคลาสเดียวกันนะครับ รถ New XMAX Connected นะครับ ครั้งนี้เราต่อยอดจาก รถคุณภาพที่เดิมเนี่ยมีโครงสร้างมีเครื่องยนต์ที่ดีอยู่แล้วนะเราต่อยอดโดยการทำดีไซน์ให้ทันสมัยขึ้น ในเชิงของไฮไลท์ด้านเทคโนโลยีนะครับก็เรามีความภาคภูมิใจว่า Yamaha มีฟีเจอร์ของ Y Connect สามารถเชื่อมโยงรถจักรยานยนต์กับมือถือของผู้ใช้ ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสพิเศษมากๆ คือรถเอ่อ XMAX คันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากหน้าจอ Speedometer ปกติเป็นแบบเข็มเนี่ยเป็นดิจิทัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สอง จอ จอแรกคือ แอล ซี ดี ซึ่งบอกบอกถึงระยะ speed และการวิ่งระยะทางที่วิ่งไปนะครับ ส่วนอีกจอพิเศษคือจอ ที เอฟ ที สีนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในคลาสเดียวกันคือ สี่จุดสอง นิ้วนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการ ใช้ความเชื่อมโยงกับมือถือได้เต็มที่เลยนะฮะก็คือในจอ ที เอฟ ที นี้จะเป็นการเชื่อมโยงของ จี พี เอส ทางด้าน Garmin ด้วยที่เรามี cooperation กัน ก็สามารถ ผู้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเชื่อมมือถือกับมอเตอร์ไซค์และสามารถ control ด้วยปลายนิ้วมือของของผู้ขับขี่ ฟังก์ชันของการบำรุงรักษารถนะครับ การดูใช้ใช้ จี พี เอส Garmin นำทาง แล้วก็แม้กระทั่งสายเรียกเข้าหรือฟังเพลงนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เต็มรูปแบบจริงๆสำหรับ XMAX ที่นำเสนอในวันนี้นะครับ สรุปโดยรวมแล้วนะครับ ก็ยามาฮ่าครั้งนี้ออกแบบรูปโฉมใหม่ XMAX Connected นะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีล่าสุด ของทุกๆเรื่องบรรจุเข้ามาใน XMAX Connected อย่างสมบูรณ์นะครับ ส่วน สีสันนะครับก็มีสีที่เป็นทันสมัยนะครับ มีอยู่ ห้า สีให้เลือกนะครับ ภายใต้ราคาที่คุ้มค่าจริงๆ จากทั้งหมดทั้งปวงที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ราคาเสนอปลีกที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่ที่บ้านทางบ้านนะครับ มาสัมผัสรถจริง ที่งาน Motor Expo กันด้วยกันนะครับ แล้วก็จะได้เห็น คุณสมบัติต่างๆ ที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้ ขอเชิญเชิญนะครับ ขอบคุณครับ
ตลอดช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาของ Yamaha XMAX สามร้อย ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายในเมืองไทย จนมียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของโลกในคลาส สามร้อย ซีซี และมาวันนี้ XMAX Connected Follow the Max นิยามใหม่ของพรีเมียมสปอร์ตสกูตเตอร์ที่ออกแบบใหม่หมดทั้งคัน พร้อมด้วยเทคโนโลยี Y Connect และหน้าจอเรือนไมล์คู่แบบ Dual Display เชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างผู้ใช้กับรถได้ทุกเส้นทาง ไปไหนได้ทั่วไทย ด้วยระบบนำทาง Garmin Street Cross Navigation เพียงระบุสถานที่ปลายทางในมือถือ และสั่งนำทาง ระบบจะแสดงแผนที่และข้อมูลเส้นทางบนหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว สรุปในภาพรวมของ XMAX Connected ก็คือ มันถูกออกแบบดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน สไตล์ Max Series ไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรงตัว X ไฟท้ายก็เช่นกัน Yamaha มีการปรับมุมเหลี่ยมสัน เพิ่มความปราดเปรียวให้มากขึ้น มีความโฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้น ไฟเลี้ยวย้ายจากแฟลิ่งด้านข้างขึ้นไปอยู่ด้านบน เพิ่มความหรูหราและสวยงามมากขึ้น สังเกตเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบชุดไฟหน้า ของใหม่กับของเก่า เราจะเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ซึ่งผมดูแล้วไฟหน้าชุดใหม่จะให้ความดุดันที่เร้าใจมากกว่าเดิม สำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องของความสูงเบาะนั่ง XMAX Connected รุ่นใหม่ มีการปาดเบาะให้เว้ารวมถึงบีบช่วงกล่อง U-Box ใต้เบาะให้แคบลง ส่งผลให้การขับขี่นั้นมีความคล่องตัวมากขึ้น ผู้ขับขี่สามารถวางเท้าสะบัดพื้นได้อย่างเต็มที่ และในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบ Blue Core สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ลูกสูบ forged อลูมิเนียมอัดขึ้นรูป กระบอกสูบไดอะซิล เพลาข้อเหวี่ยง forged เช่นกัน จุดเด่นที่เหนือกว่าของ XMAX ตั้งแต่รุ่นแรกก็คือเรื่องของโช้คอัพหน้าแบบสปอร์ต มีแผงคอบนแผงคอล่างยึดจับกับแกนโช้คอัพขนาด สามสิบสาม มิลลิเมตร ให้ความมั่นคงในการขับขี่ และความเฉียบคมในการเข้าโค้ง เพิ่มความมั่นใจในการควบคุมตลอดการเดินทาง และก่อนหน้างาน Motor Expo จะเริ่มขึ้นนั้น Yamaha ได้มีการเปิดตัว ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ พร้อมชุดแต่ง หก ชิ้น สอง สีใหม่ ปี สองพันยี่สิบสาม โดยเปิดตัวไปวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา มี สอง สีให้เลือกก็คือสีน้ำเงิน แบบทีมแข่ง วาย อาร์ ที และสีดำคันนี้ครับ ให้ความดุดันตัดกับเฟรมสีเขียวพาสเทล พร้อมโลโก้ ดับเบิลยู อาร์ สีขาวเหลือง เท่สะดุดตาทุกมุมมอง มันคือมอเตอร์ไซค์ Enduro เครื่องยนต์แบบสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี บล็อกเดียวกันกับ วาย แซด เอฟ อาร์ หนึ่งห้า ให้กำลังสูงสุด สิบหกจุดเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดสาม นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที มีวาล์วแปรผันแบบ วี วี เอ ทำงานตั้งแต่ หกพันเก้าร้อย รอบขึ้นไป ให้อัตราเร่งที่จัดจ้าน รุนแรงและก็เร้าใจ เปิดตัวด้วยราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected โฉมใหม่ล่าสุด เพิ่งเปิดตัวไปวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา มี สอง แบบให้เลือกก็คือ Standard Version และ เอ บี เอส Version การปรับดีไซน์ของ Grand Filano Hybrid Connected ในคราวนี้ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่ามันให้ความสวยงาม โดดเด่น เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ความสำเร็จของ Grand Filano Hybrid ในช่วงที่ผ่านมา มาจาก สี่ องค์ประกอบหลักก็คือเรื่องของดีไซน์ที่มีสีสันสวยงาม และลงตัวให้การขับขี่ที่ง่ายเหมาะกับทุกคน มีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ด้วยเครื่องยนต์ Blue Core Technology และตอบโจทย์การใช้งานของทุกคนในบ้าน ซึ่งคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอดขายของ Grand Filano Hybrid นั้น จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวครับ ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ Yamaha มีการจัดโปรโมชั่นแบบสุด max จำนวน สิบห้า รุ่น ตั้งแต่ Yamaha Finn ไปจนถึง วาย แซด เอฟ อาร์ วัน แจก Gift Voucher ตั้งแต่ แปดพัน บาทขึ้นไปจนถึง สองแสน บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ใครที่คิดกำลังจะออกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์บอกเลยครับว่างานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ไปดูรถกันที่งาน Motor Expo หรือโชว์รูม Yamaha ทั่วประเทศ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha กับการเปิดตัว XMAX Connected ปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ